หนูทำใจมานานมากหนูไม่กล้าพูด หนูไม่อยากบอกแม่หนูไม่บอกใครเลย ก่อนที่หนูจะมาโบสถ์ไฟ หนูทำบาปเยอะมากหนูมีนิสัยเนื้อหนังทุกอย่างหนูผิดเพศ หนูดูหนังโป๊หนูทำใจมานานมากหนูไม่กล้าพูดวันนี้จริงๆหนูก็ไม่คิดว่าหนูจะพูดแต่ว่าพระเจ้านำให้หนูพูดหนูไม่อยากบอกแม่หนูไม่บอกใครเลยพอหนูมาโบสถ์ไฟชีวิตหนูก็ดีขึ้นมากจากที่หนูพูดคำหยาบทุกอย่างเลยคำหยาบในหัวของหนูมันก็หายไปหมดเลยหนึ่งวันนี้หนูไม่พูดทั้งวันเลยนิสัยเนื้อหนังทั้งหมดมันไม่มีแล้วนิสัยขี้อิจฉาทั้งหมดมันไม่เหลือแล้วนิสัยชอบดูหนังโป๊มันไม่มีอีกแล้ว ขอบคุณพระเจ้าที่หนูถ่อมใจมากขึ้นเมื่อก่อนถ้าเกิดว่ามีคนจะทะเลาะกับหนูหนูพร้อมบวกตลอดเลยแต่ว่าเดี๋ยวนี้หนูถ่อมใจหนูปล่อยวางหมดเลยหนูขอบคุณพระเจ้าค่ะที่พระเจ้าทรงเปลี่ยนหนูแล้วก็ให้โอกาสหนูหลายๆอย่างหนูขอบคุณพระเจ้าค่ะ
วิธีประกาศข่าวประเสริฐง่ายๆ อยากให้พี่น้องร่วมกันช่วยกัน คอมเมนต์ กดแชร์คลิปคำพยาน คัดลอกลิงก์ ส่งให้คนที่รัก คนที่มีปัญหาในเรื่องนั้นๆ หรือแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัว เปิดเป็นสาธารณะ หรือแชร์เข้ากลุ่มครอบครัว กดแชร์หน้า Facebook ของทางคริสตจักร หรือกดไลค์ เท่านี้ก็เป็นการมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐได้อย่างมากมายแล้วครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ